วันจันทร์นี้ใส่เสื้อสีอะไรปัง สายมูมาต่อกันคลิปนี้เลย
รักปังเงินดีงานเลิศบอกเลยว่าโชคดีสุดๆ
เสื้อสีอะไรปังด้านไหนมาดูไปพร้อมกันเลย
ด้านความรักสีชมพู สีเหลือง สีขาวความรักดี แอดแนะนำสีนี้เลย สีชมพูอ่อนและสีชมพูกุหลาบ สีชมพูเป็นสีแห่งความรัก ยิ่งใส่วันจันทร์ยิ่งหอมหวานเข้าไปอีกที่ไม่อยากใส่สีชมพู
แต่ใคร
แอดแนะนำเป็นสีเหลืองเลย มีถึงสี่เฉดสีเลยนะทั้งสีเหลืองวันพ่อ
มี
เหลืองราชพฤกษ์ เหลืองบัตเตอร์ เหลืองมัสตาร์ด ใส่ซ้ำไม่จำเจแน่นอน หรือใครไม่ชอบสีสันเยอะๆ สีขาวก็เป็นตัวแปรตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ
เรื่องโชคลาภต้องสีเทากับสีม่วงโชคลาภอย่าให้เป็นสองรองใคร
โชค
ใครอยากโชคดีต้องสีนี้เลย สีเทา top dye และสีเทาอ่อนใส่แล้วขับผิวมาก หรือจะเป็นโทนสีม่วงแอดก็มีให้เลือกถึงสามสีนะ
ไม่ว่าจะเป็นสีม่วงลาเวนเดอร์ สีม่วงเข้ม และสีม่วงองุ่น บอกเลยใส่แล้วโชคดีปังๆทั้งวันไปเลย
การงานต้องสีส้มและสีเขียวมี
ถ้าวันนี้
present งานหัวหน้าขายงานลูกค้าต้องสีนี้เลย สีส้ม
สามารถเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นส้มแอปริคอตหรือว่าส้มอิฐใส่แล้วออร่าจับสุด
หรือจะเป็นสีเขียวมีให้เลือกถึงสามเฉด
มีทั้งเขียวหัวเป็ด เขียวมิ้นท์ เขียวทหารบอกเลยลูกค้ารักลูกค้าหลงแน่นอน
การเงินต้องสีทองกับสีน้ำตาลเงินปัจจัยที่ห้าของชีวิต
การ
แอดแนะนำโทนสีน้ำตาลที่ใส่ได้ทุกโอกาส ใส่ง่าย ใส่ยังไงก็สวย
มามามาดูไปพร้อมกันเลย สีน้ำตาล สีน้ำตาลมอคค่า สีเบจครีม สีนูด ใส่แล้วได้ feel minimal ไปเลย
รู้แบบนี้แล้วยังรออะไรกันอยู่ มาปังไปด้วยกันนะทุกคน
ไหนใครอยากดูสีที่ใส่แล้วปังวันอื่นบ้าง คอมเมนต์มาเลย
แต่สำหรับใครที่กำลังมองหาสีเสื้อมงคลใส่ไปทำงานได้กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะ